ลืมรหัสเข้าใช้งานแอป k plus หรือแอป k plus ถูกล็อก จะมีวิธีแก้ไขยังไงไปดูกันค่ะ ขอบคุณค่ะที่กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณค่ะ ก็เป็นคำถามที่ถามกันเข้ามาเยอะมากนะคะ เกี่ยวกับลืมรหัสเข้าใช้งานแอป k plus หรือแอป k plus ถูกล็อกนะคะ จะทำยังไง เวลาที่เราพิมพ์รหัสเพื่อเข้าใช้งานแอป k plus ค่ะ ถ้าเราพิมพ์รหัสเข้าใช้งานแอป k plus ผิด 3 ครั้งนะคะ เรายังมีโอกาสที่จะพิมพ์รหัสเพื่อให้เข้าใช้งานได้อีก 3 ครั้งนะคะ โดยให้กดปลดล็อกรหัสนะคะ ตรงนี้นะคะ จากนั้นก็ให้พิมพ์หมายเลขบัตรประชาชน แต่ถ้าเป็นต่างชาติให้พิมพ์เลขที่หนังสือเดินทางตรงช่องนี้ค่ะ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ ให้กดยืนยันค่ะ ระบบก็จะแจ้งการปลดล็อกสำเร็จค่ะ ก็ให้กดตกลงค่ะ จากนั้นก็ให้ลองพิมพ์รหัสผ่านอีก 3 ครั้งนะคะ เผื่อว่าเราอาจจะจำได้หรือว่าคุ้นกับเลขที่เคยตั้งรหัสไว้นะคะ แต่ถ้าพิมพ์รหัสไปอีก 3 ครั้ง กลายเป็นว่าแอป k plus ถูกล็อกไม่สามารถใช้งานได้เลย เปิดแอปมาทีไรก็เจอแต่หน้าจอแบบนี้ ก็ให้กดปิดหน้าจอนี้นะคะ ถ้าแอป k plus ถูกล็อกแบบนี้นะคะ เราต้องปลดล็อกแอป k plus นะคะ ถ้ามีบัตร ATM ที่ผูกกับบัญชีในแอป k plus นะคะ สามารถตั้งรหัสผ่านใหม่เพื่อเข้าใช้งานแอป k plus พร้อมกับปลดล็อกบริการโดยใช้บัตร ATM ทำรายการผ่านตู้ ATM ได้ตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้าจนถึง 4 ทุ่มค่ะ โดยสามารถใช้บริการแอปพลิเคชัน k plus ได้ทันทีหลังจากที่ทำรายการปลดล็อกแอป k plus และตั้งรหัสผ่านใหม่สำเร็จนะคะ โดยขั้นตอนในการทำรายการปลดล็อกแอป k plus และตั้งรหัสผ่านใหม่นะคะ ผ่านตู้ ATM นะคะ มีดังนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกเลยก็เสียบบัตรที่ตู้ ATM ค่ะ จากนั้นใส่รหัสผ่านของบัตร ATM ค่ะ ใส่รหัสผ่านเสร็จแล้วกดปุ่มนี้นะคะ จากนั้นก็ให้เลือกเมนูพร้อมเพย์สมัครบริการ SMS ขยันบอก K plus K Cyber อื่นๆ กดตรงปุ่มนี้ได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะก็เลือกเมนูบริการ K plus ค่ะ และจากนั้นก็ให้เลือกปลดล็อกตั้งรหัสใหม่ พอมาหน้านี้ให้กดเบอร์โทรศัพท์ของเราที่ใช้ผูกบัญชีกับแอป K plus ได้เลยค่ะ สามารถพิมพ์เบอร์โทรศัพท์ของเราตรงแป้นพิมพ์ตรงนี้ได้เลยนะคะ พิมพ์เบอร์มือถือของเราเสร็จแล้วนะคะ เบอร์มือถือของเราค่ะจะโชว์ตรงนี้นะคะ ตรวจสอบความถูกต้องของเบอร์มือถือ และกดเมนูหมายเลขถูกต้องตรงนี้ค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้พิมพ์รหัส 6 หลักนะคะ เป็นรหัสที่เราตั้งใหม่นะคะ เพื่อที่เรานะคะจะเอารหัส 6 หลักนี้ค่ะ ไปใช้งานแอป k plus บนมือถือนะคะ พิมพ์เสร็จแล้วนะคะ ก็กดปุ่มนี้ได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะก็จะมาสู่หน้าจอนี้นะคะ ให้พิมพ์รหัส 6 หลักอีกครั้งหนึ่งนะคะ พิมพ์เหมือนเดิมนะคะ เพื่อเป็นการยืนยันรหัสผ่านค่ะ พิมพ์เสร็จก็กดปุ่มนี้ค่ะ เมื่อมีหน้าจอแบบนี้นะคะ ก็เป็นอันว่าทำรายการผ่านตู้ ATM เรียบร้อยค่ะ ถ้าไม่ต้องการทำรายการบนตู้ ATM ต่อก็กดไม่ต้องการตรงนี้ค่ะ เมื่อทำรายการผ่านตู้ ATM สำเร็จแล้วนะคะ จากนั้นก็กลับมาที่แอป k plus บนโทรศัพท์มือถือของเราได้เลยค่ะ เปิดเข้าไปในแอป k plus ได้เลยนะคะ และสามารถใส่รหัสผ่าน 6 หลักที่ได้ตั้งใหม่จากตู้ ATM เมื่อสักครู่นะคะ และสามารถเข้าใช้แอป k plus ได้เลยค่ะ ถ้าท่านใดที่ไม่มีบัตร ATM นะคะ ก็ให้ไปติดต่อที่สาขาธนาคารนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับวิธีปลดล็อกแอป k plus และการตั้งรหัสผ่านใหม่ด้วยบัตร ATM นะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่นะคะในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ